บอกแล้วโอ้โห
ไม่ได้หยอดกัน หยอดก็ไม่ได้ตัวครับ เอาละครับนี่เป็นแผนรอบเธอครับ
เสียดำ
เย็ดเป็ดลืมไปเขาชอบลูกนี้
ก็จะเสียดำ เปิดมืออย่างเงี้ยเปิดมือ
คิด คิดว่าพี่เป็นบูมบูมแล้วกัน เกมที่สี่คิดว่าพี่เป็นบูมบูมแล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้ว แป๊บเดียว
เฮียยากที่ผ่าน ทำไมมันยากจังวะ
ซันนี่มาแล้วครับซันนี่ ซันนี่มาเอง เดียว
ท่าท่าโคตรทุเรศ เหี้ยบางไปเฉยเลย ลูกมันไกลเกินไป นะครับลูกนี้ตบเลยครับ ซ้ายมาเผยได้น้ำตาลครับ ตบเลยครับ
เซฟด้วยนะ
ใช่มันเป็นลูกสูตร สำนักซุปเปอร์วัน เฮ้ย
ไง
หลุมไหนวะ
นี่
อยากพากหน่อยไหมอยากพากหน่อยไหม
ข้าว
อยากพากหน่อยไหม
ตอนนี้เป็นผมเป็นผู้พากย์อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยลูกนี้ยากเว้ย มัน
ตอนนี้นะฮะ เรากันอยู่กันที่ เอส วัน นะฮะ พากย์โดยจิมมี่เองนะ อ่าลูกปลายเนี่ยแหละลูกวิ่งเนี่ยแหละ
นี่คือลูกกันขั้นเทพ
อะไรวะเนี่ย
โอเคได้ได้ยิน
ได้ยินไหม เฮ้ยพี่มีสองอันเหรอ
ใช่
แจมเลย
เห็นป่ะเนี่ยการขั้นเทพเลยนะยอมแก้สนุกกัน
ต้องให้ แล้วตอนนี้ผมก็จะเปิดมือแล้วนะครับกับพี่บอย ดูการเสียบลูกนี้ไปก่อน แล้วก็ใช้แผ่นสอง
ครับโอ้โหแม่งดวงดีครับ
อึบ
ดวงดีครับแต่ว่าเช็ดได้อยู่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เช็ดหลุมกลางเลยครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับสกรูหลบด้วยครับสกรูหลบ หลบมาก็ไม่ได้กลัว
ลองครับลองดูครับลอง
โคโลเลยดีกว่าครับเผื่อได้ชมพูน้ำ
ลองดู
น้ำเงินครับ เราแอบประมาทคู่ต่อสู้เล็กน้อย
ลงเราต้องให้ อ่าที่แท้เขาก็ใช้แผนนี้นี่เอง โอ้โหลูกใกล้จังเลย ใกล้ไปไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้สองทีที่สองครับ โอ้โหหนา เรามาตั้งให้พี่บอย สุดยอดเลย
ลูกนี้ตบลง ตบลงได้ชมพูนะครับ
โอ้ดีนะที่โก่งนิดนึง
ดูท่าสอดนิ้วสักหน่อย
เอาลาบลาบทอดให้อัน ใช่อยากกิน ลูกนี้นะฮะลงได้ชมพู แยกแยกแยก เดี๋ยวก่อน
หลุดเอื้อมเลย
ลงได้ชมพูเลยนะฮะลูกนี้แต่ว่ามันวางยากนะฮะมันก็เลยแบบยากนิดนึง
มือซ้ายไม่ มือซ้ายไม่ได้
โอกาสเป็นของจิมมี่นะฮะ เอาหรือเปล่า ลูกนี้ลูกขนาดเลย
ออกไปแล้ว
มาแล้วครับผมแต้มแรก เบา
แต้มสองไปแล้ว
มากักทำไมเนี่ย ลูกที่ฝึกซ้อมมา โอ้โหตรงไหนตรงนั้นเลย เจออย่างนี้ไม่รอด
ลูกนี้เช็ดได้ครับ ลูกนี้เช็ดลง
ได้ไปแค่แต้มเดียวนะครับตอนนี้
ได้ได้อะไรวะเตะแดงด้วยได้ดำด้วยเอาลองดู
โอ้โห
ไม่เตะได้
ผมนึกว่าเช็ดไม่ได้เลยปล่อยไปแล้วน่ะ วางปา
ลูกนี้ได้โอกาสวางสนุกแล้วครับ
ประมาทแล้วประมาทแล้ว
ได้โอกาสวางสนุก
วางครับวางได้เลยฮะ
แต่ว่าวางเดี๋ยวฟาว
ต้องวางห้ามวางหลังลูกเป้าเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
มันต้องหาเทคนิค
ทำได้หมดครับผม
มันจะมีเทคนิคอยู่ ดันเขียวไปชนน้ำตาล ดันเขียวไปชนน้ำตาล แล้วขาวอยู่ชมพู น่าอยู่นะ
ดูนะฮะว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ดู trick shot ครับ วางหลังชมพูนะครับ โอ้โหเลยเกือบแล้ว
โอเคครับผม เราทำไม่ได้นะฮะ ลูกนี้กันดี
โอ้โหที่ทำได้นี่โคตรเท่เลยครับ
ตรงนี้กันหลังเหลืองนะครับ นี่
เล่นมาตั้งนานคะแนนสามแต้มมัน ลูกนี้แต่แดงออกมาเล่นเลยครับ
ได้ เราทำเราเราจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ว่าเรา ติดเล่นกันไปก่อนตอนนี้แล้วก็สวบลงไปและดำครับผม
นี่ครับ เราตั้งใจแบบนี้เลยครับ
อันนี้ฮะแต้มเขาจะไหลแล้วนะฮะพี่บอย
ลูกนี้เดินหน้าไปกินแรง เดินเดินเยอะก็ดำมังอีก
น้ำหนักต้องพอดีนะฮะลูกนี้ที่จะที่จะวางไป มาดูกันครับ น้ำหนักเป็นไง น้ำหนัก
อย่างที่บอกแหละครับ
ตั้งเมื่อเช้าชั่งเมื่อเช้านะฮะ
ช่างมาบางแดงเลย
บางพอดีเหมือนเดิมนะฮะ เราคิดว่าอยู่แล้วนะฮะมันอันนี้มัน
กะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันกะยากนะฮะลูกแบบนี้
ลูกนี้วางสนุกมีสิทธิ์เข้าอยู่
ได้แปดแต้มนะครับผม ตอนบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้าแต้มนะครับ
แทงแรงไว้ก่อนครับเผื่อเข้าสนุก เบาสิครับเบาครับเบาครับเบา
อ้าว ไปแทงกรีดนะฮะ
พี่เอ้ย
ผมได้สี่แต้มนะฮะ เป็นหก แทงแรงไว้ก่อนเท่านั้น
แทงแรงไว้ก่อนไม่ดีนะครับอย่าทำตาม คิดผิดเลยครับแทงแรงไว้ก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
เล่นยากจังเลยนะเกมเนี้ยนะช็อตเนี้ย
คะแนนสูสีกันครับ
กันกัน
ลูกนี้ลงได้ดำ
วันนี้ปิดชิงนะฮะ ยากอยู่นะ
เบาๆครับ สวยงามเออ
โอ้ย ต้องให้ครับลูกนี้
เสียวขาวเปลี่ยนมาก ลูกนี้ลงก็ได้เหลือง
หนึ่งแต้มฮะ วัดกันที่เหลือง อ่า เดินไปแล้ว แหม ตัวตั้งมาให้แบบ แบบให้ผมตู้แบบกักๆนะฮะ ได้หนึ่ง
สิบแต้ม
ลูกนี้ยากนะฮะ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายๆเลย นั่นไงฮะน้ำ
โอ้โหยากจริง
น้ำหนักและทิศทางมันต้องใช่จริงๆนะ
เขาวางสนุกนั่นเอง
นั่นเลยสิครับผม ขอโทษครับผม
ลูกนี้ต้องแก้ทางนี้ครับ ไซส์เล็กน้อย
อ่า แล้วก็มาจ่อตรงหลุมกลาง ใช่แล้วครับผม
โอ้
เอาละช็อตเดิมๆนะฮะ
โห สามลูกอย่างน้อย สามลูกอย่างน้อย
ช็อตเดิมๆนะฮะ ที่เคยเจอ
สามลูกอย่างน้อยครับ
นี่ต้องตั้งให้ขาดไว้หน่อย น้ำเงิน น้ำเงินเดี๋ยวค่อยคิดนะฮะ อืม ตั้งไว้เบิ้ลนะฮะลูกนี้
เอาละครับได้สามชุดตามเป้าแล้ว
ถ้าเบิ้ลลงเนี่ยก็คือจบเกมนะครับผม ดูดูกันฮะ หนึ่งสอง สามไปแล้วขาว โอ้โหพี่บอยยังอยู่
เป็น เป็นรองแล้วเว้ย
สองสามสี่ เก้าแต้มนะฮะ เก้าแต้มเป็น เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
เป็นรองเขาเลยอ่ะ
สี่
ตรงนี้ทำยังไงแล้ววะเนี่ย
สิบห้าแต้ม
ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี้
ถูกต้องครับ
คิดอะไรไม่ออกเลยครับ
เริ่ม
กดดันมาก
พอแต้มตามแล้วเขาก็จะเป็น ธรรมดานะฮะ อ่าลูกนี้เขายื่นหอกมาให้แล้วครับผม
ยื่นหอบไปก่อน ให้เขาวัดไป
โอ้แต่ว่ายากนะฮะลูกนี้เพราะว่ามันหนา ใจนิดนึง
อ้าวคิดว่าเขาจะเบิ้ลนะ
เออนะฮะ
เขาไม่เลือกเบิ้ล ครับได้โอกาสสู้ลงเล่นในชมพู
มาดูกันนะว่าเกมแรกใครจะชนะไปนะ น้ำหนักอ่าผมว่าแล้วปล่อยไหลๆอย่างนี้มันไหลนะครับ ลูกนี้ลงเท่านั้น ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นไงฮะว่าแล้วเชียว
อ่ะในหลุมยาว
คือโท โอ้โหลูกนี้เสียบเข้าไปฮะหายไปเลย ตอนนี้แต้มเป็นสิบห้าเท่านะ ดูว่าเขาจะสู้หรือเปล่านะน่าจะสู้นะลูกนี้ นะมาชิงดำ โอ้โหเขาเลือก
กันดี
เขาเลือกว่าหนีผมไปก่อนนะ
เท่าแต้มเท่าครับ
ลูกนี้เราจะเจาะชมพูให้เขาก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องให้ไปวางยากๆหน่อยให้เขากินดำยากๆฮะ
แต้มเท่าครับ โอ้โหจอครับอย่างนี้เรียกจอครับจอครับจอ
เจาะที่ไหนครับผม
โอ้โห
มันยากหน่อยนะครับ
กันยากด้วยเด็
ใช่ครับ มาดูกันครับ
อันดับแรกต้องให้รอดดำก่อน
มาดูวิธีการกันของพี่บอยนะฮะ
แม่งจะย้อนย้อนกลับแน่นอน ดูการกันนะครับ มีสิทธิ์หลังดำนะครับ มีสิทธิ์หลังดำนะครับ
เต้นไหม
อื้อหือ เยอะใช่เลย
พี่คิดว่ามาดำพี่คิดว่าลูกมันจะมาดำได้เหรอ น้ำหนัก
พอดีอะ
และทิศทาง อ่า
หนึ่งศูนย์ไปก่อนครับ
เรียบร้อยครับผม เกม